หลายคนมีหลายคำถามนะคะ แล้วก็บางคำถามก็ต้องการคำตอบนะคะ แล้วก็ส่งมาทาง WealthMeUp หลายช่องทางทีเดียวทั้งทาง Facebook YouTube หรือว่าทาง Line นะคะ วันนี้เฟิร์นก็เลยค่อยๆรวบรวมมานะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าแต่ละคำถามตรงใจกับคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงใจก็ถามกันเข้ามาได้ วันนี้เดี๋ยวขอเริ่มด้วยหนึ่งคำถามของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ โดยเฟิร์นจะไม่พูดชื่อคนที่ถามเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลของเขา แต่ว่าจะขอพูดอักษรข้างหน้าเป็นชื่อย่อแทนนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติชื่อศิรัถยาอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าคุณ S นะคะ ชื่อชาคริตอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าคุณ C อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าคุณชอช้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยเราตอบคำถามให้คุณแล้วนะ แต่ว่าถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวทีมก็จะส่งคำตอบกลับเข้าไปใน Message หรือว่าทางช่องทางที่คุณถามมาด้วยนะคะ วันนี้คำถามแรกเลยนะคะที่ถามมาแล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตคือ DCA คืออะไรนะคะ วันนี้เฟิร์นจะตอบให้ง่ายที่สุด จริงๆก่อนหน้านี้เคยทำคลิปเต็มๆไว้แล้วนะคะ ก็ไปดูได้ แต่ถ้าใครชอบฟังสั้นๆ วันนี้สรุปมาให้นะคะอ่ะ DCA คืออะไรนะคะ เอาจากตัวเต็มก่อนนะคะ DCA เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Averaging นะคะ มันมาจากภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ถ้าดูคำว่าดอลลาร์ก็น่าจะเดาไม่ยากเนาะ มันก็มาจากเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงิน cost ก็คือต้นทุน averaging ก็คือการเฉลี่ยถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าแปลตามตัวเลย นี่เราไม่ได้ไปสอนภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจถึงรากหรือว่าพื้นฐานของคำคำนี้จริงๆ ถ้าแปลตามตัวเลยมันจะแปลแบบนี้ แปลว่าเป็นเงินที่เฉลี่ย ต้นทุนนะเข้าใจไหมคะ คือแปลจากหน้าไปหลังแล้วก็กลับมากลาง เป็นเงินที่ถูกเฉลี่ยต้นทุนมา หมายความว่ายังไง หมายความว่าเงินของเราก้อนหนึ่งเนี่ยมันถูกเฉลี่ยมาแล้ว หรือถูกแบ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งคำว่าเฉลี่ยเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถโยงได้ในสองมิติด้วยกัน คำว่าเฉลี่ยเนี่ยความหมายของเฟิร์นเนี่ยก็คือแปลว่าเท่ากัน เท่ากันในที่นี้หมายความว่าเท่ากันทั้งในแง่ของเวลา และเท่ากันทั้งในแง่ของจำนวนเงินนั่นเองค่ะ อ่า หลายคนถึงตรงนี้อาจจะเริ่มงงๆนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น แต่ถ้าตอบง่ายที่สุดก็คือเป็นเงินที่ถูกเฉลี่ยต้นทุนนะคะ พอถูกเฉลี่ยก็แปลว่าจะถูกแบ่งเท่าๆกันทั้งในแง่ของเวลาและจำนวนเงินนะคะ ยกตัวอย่างกันสักหน่อยดีกว่าเพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น เช่นสมมติเรามีเงิน ห้าพัน บาทนะคะ แล้วเราก็อยากจะทำการลงทุนแบบ DCA หรือว่า Dollar Cost Averaging นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า ห้าพัน บาทนี้เราแบ่งเป็น สอง อย่างถูกไหมคะที่เราคุยกัน หนึ่ง ก็คือ เราต้องแบ่งในเวลาที่เท่าๆกัน และสองคือในต้นทุนที่เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขอเริ่มจากต้นทุนก่อน เช่นสมมติเรามีเงิน ห้าพัน บาท เราไม่ลงตุ้มเดียววันนี้วันเดียวนะคะ เราจะทำการ DCA หรือว่า Dollar Cost Averaging วิธีการก็คือถ้าสมมติเป็นแบบนี้การลงทุนนะคะ เราก็อาจจะลงทุน ห้าร้อย บาทก่อนนะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน เราก็จะลงทุนได้รวมแล้วเนี่ยนะคะ เท่ากับ สิบ เดือนตามหลัก DCA คือทยอยเอาเงิน ห้าร้อย บาทแบ่งเป็น สิบ เดือนเป็นต้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งถ้าเราบอกว่าอุ๊ยเราอะไม่ได้เงินเป็นรายเดือนได้เป็นรายสัปดาห์ หรือบางคนได้เป็นรายวันนะคะ ก็อาจจะลงทุนได้แค่ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท แต่ลองดูซิว่าเราลงทุนรายสัปดาห์ได้หรือเปล่า เพราะถ้าได้เนี่ยเท่ากับเราสามารถลงทุนได้ ห้าสิบ สัปดาห์ด้วยกัน เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ ในแง่ของตัวเลข ตัวเลขเนี่ยก็จะต้นทุนเท่ากันคือ ห้าร้อย บาททุกๆเดือน สิบ เดือนนะคะ หรือ หนึ่งร้อย บาทเท่าๆกัน ห้าสิบ สัปดาห์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เฉลี่ยประมาณสัก สิบสอง เดือน นั่นก็คือหลักของการ DCA Dollar Cost Averaging นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ DCA ก็คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย หรือว่าอย่างที่เราคุยกันนะคะ ว่าเป็นการเฉลี่ยเงินที่เป็นต้นทุนนะคะ ซึ่งก็สามารถแบ่งเท่าๆกันได้ทั้งสองส่วน คือเท่ากันในแง่ของเวลาจะรายสัปดาห์ก็ได้ รายไตรมาสก็ได้ รายเดือนก็ได้ รายปีก็ได้ และเท่ากันในเรื่องของจำนวนเงินนะคะ เช่น หนึ่งร้อย บาทต่อสัปดาห์ หรือว่า ห้าร้อย บาทต่อเดือนแบบนี้เป็นต้น ซึ่งข้อดีของ DCA มีหลายข้อนะคะ แต่ว่าข้อหนึ่งเลยที่เด่นๆนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะทยอยซื้อในทุกๆเดือน ทุกๆสัปดาห์ หรือว่าทุกๆไตรมาสเนี่ยจะทำให้เวลาหุ้นที่เราไปซื้อเนี่ยนะคะ เกิดวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หุ้นขึ้น ราคาหุ้นแพง เราจะซื้อหุ้นได้จำนวนน้อย อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าวันนั้นนะคะ เราซื้อหุ้นหรือกองทุนรวมเนี่ยหน่วยละ สิบ บาท คือราคาอยู่ที่ สิบ บาท แต่เรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท ก็เท่ากับเราได้ สิบ หน่วย ถูกไหมคะ แต่ถ้าวันไหนราคาลดลงมานะคะ อาจจะเหลือสัก เก้า บาท หรือว่าถ้าคิดตัวเลขง่ายๆ คือเหลือ ห้า บาท เหลือ ห้า บาทปุ๊บ เราก็จะได้จำนวนหน่วยที่เยอะขึ้นนะคะ คือได้ถึง ยี่สิบ หน่วยด้วยกัน เห็นไหมคะว่าของแพงได้จำนวนน้อย ของถูกได้จำนวนมาก นั่นก็คือหลักการของ DCA Dollar Cost Averaging นั่นเอง ซึ่งเฟิร์นเองลงทุนแบบ DCA มาตลอดชีวิตเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นการลงทุนมานู่นสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ถัวเฉลี่ยมาโดยตลอดนะคะ จึงอยากแนะนำละกันสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากเริ่มลงทุน ลองใช้หลัก DCA ดูค่ะ